หนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดอะคือคือคุณต้องเข้าใจว่า TikTok มันเป็นเรื่องของภาพ มันเป็นเรื่องของ surrounding ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเนี่ยสำหรับ TikTok คือสำคัญที่สุด มนุษย์อะไม่ได้ขับเคลื่อนการใช้ชีวิตด้วยเงินในกระเป๋านะ เราขับเคลื่อนการใช้ชีวิตด้วยกำลังใจนะ ที่สุดแห่ง TikTok สำเร็จได้ภายใน สามสิบ วัน บอกก่อนเลยนะว่าพศนี้ไม่มีอะไรฮอตไปกว่า TikTok อีกแล้ว ดังนั้นการรู้เรื่องเกี่ยวกับ TikTok การยิงโฆษณาเป็นเกี่ยวกับ TikTok นั่นคือที่สุดของแจมา วันนี้ผมจะให้ ห้า เทคนิคที่ทำให้ TikTok ของคุณดีขึ้นภายใน สามสิบ วัน จริงๆ สาม วันก็พอแล้วก็ดีแล้ว ข้อแรกเข้าใจก่อนนะ การทำคอนเทนต์น่ะไม่ได้ยาก จริงเหรออาจารย์ไม่ยากเหรอ ใช่ไม่ยากไม่ยากแค่วันแรก เออ เนี่ยคือเรื่องสำคัญไม่ยากแค่วันแรก คือเวลาเราจะขายอะไร เวลาเราให้บริการอะไร เวลาเรารับจ้างอะไร เราพูดได้หมดแหละ เฉพาะวันแรก เพราะมันเป็นของที่เรารู้อยู่แล้วถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยข้อที่สอง เทคนิคที่สองคือ ถ้าเกิดวันแรกไม่ยาก แล้ววันไหนยากอาจารย์ ทุกวันต่อจากวันแรกยากทั้งหมด เพราะอะไร เพราะการที่คนเราจะต้องพูดคอนเทนต์ให้ได้ทุกวัน หรืออัดคอนเทนต์ให้ได้ทุกสัปดาห์ สิ่งสำคัญที่สุดคือคอนเทนต์มันต้องไม่ซ้ำ ฉะนั้นเนี่ยไอคอนเทนต์วันแรกอ่ะมันไม่ซ้ำกับคอนเทนต์อื่นอยู่แล้วถูกป่ะ แต่คอนเทนต์วันที่สองจนถึงตลอดชีวิตของเราอ่ะ การทำให้มันไม่ซ้ำได้อ่ะแสดงว่าคุณต้องชนะใจตัวเองได้ทุกวัน คุณต้องไปเจอลูกค้าในทุกวัน คุณต้องคุยกับลูกค้าและแก้ปัญหาให้กับลูกค้าตลอดเวลา คุณถึงจะมีคอนเทนต์มาพูด มีคอนเทนต์มาเล่าถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ข้อแรกเนี่ยมันจบลงไป ข้อที่สองอ่ะสำคัญอยู่ที่ว่าคอนเทนต์อ่ะมันเลยต้อง real ไง เออ มันเลยต้อง real มันเลยต้องเป็นสไตล์ของตัวเอง ถ้าเราไปดูคอนเทนต์ของคนอื่น แล้วเราพยายามจะก๊อปปี้ พยายามจะเลียนแบบให้มันเหมือนกับคนอื่น มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีไปไม่ได้ ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่า ฉะนั้นคอนเทนต์เนี่ย ถ้าเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บ เราแบบโอ้โห ประทับใจ ประทับใจต้องรีบอัดวิดีโอ ถ้าเกิดเราไปคุยกับซัพพลายเออร์ปุ๊บ เรารู้สึกว่าเราได้ไอเดีย ได้ไอเดียต้องรีบทำเลย ถ้าเราไปคุยกับ partner หรือไปคุยกับคนอื่นที่มีองค์ความรู้เช่นกัน เป็น case study ที่ดี กลับมาต้องรีบทำเดี๋ยวนี้เลย เพราะคอนเทนต์น่ะมันมีวันหมดอายุ เข้าใจเนาะนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามฮะ คอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการปุบปับรับโชค ปุบปับรับโชคคือเอาจริงๆนะ การทำคอนเทนต์ใน TikTok อ่ะ คุณต้องมีอุปกรณ์ติดตัวไปตลอดนะ นี่อุปกรณ์อย่างเช่น อ่า นี่นี่นี่อุปกรณ์อย่างเช่นอย่างนี้อย่างนี้ นี่มันอะไรอาจารย์ หน้าตาอย่างกับถุงยังชีพอ่าก็ประมาณนั้นแหละเออแต่มันเป็นแบบถุงยังชีพใน TikTok อ่ามันเป็นถุงยังชีพใน TikTok เอาภาพเบลอนิดหน่อยขออภัยปึ๊บ แต่มันเป็นเขาเรียกถุงยังชีพใน TikTok นะฮะคือหมายความว่ามันจะมีไม้กันสั่นมันจะมีที่อัดเสียงเขาเรียกถุงยังชีพใน TikTok นะฮะเราต้องมีพวกนี้ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้คือคือคุณเข้าใจปะ TikTok เนี่ยมันใช้วิวแบบนี้ทุกวันไม่ได้ เกิดวันนี้คุณมาพูดคำคม คุณก็ใช้แต่วิวเดิมๆอย่างเงี้ยทุกวิวไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนวิวไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนวิวเปลี่ยนเทคนิคการพูดถูกป่ะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดอะคือคือคุณต้องเข้าใจว่า TikTok มันเป็นเรื่องของภาพ มันเป็นเรื่องของ surrounding ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเนี่ยสำหรับ TikTok คือสำคัญที่สุด ไอ้อุปกรณ์ยังชีพพวกเนี้ยไอ้พวกอัดวิดีโอวิดีโออะไรพวกเนี้ยต้องติดไปทุกที่ ถ้าเกิดคุณเจอมุมไหนที่มันสวย มุมไหนที่สายตาคุณมองแล้วเฮ้ยสวยว่ะต้องอัดวิดีโอเลย เขาเรียกปุ๊บปั๊บรับโชคอ่านี่คือข้อสามข้อที่สี่ฮะ คือการยิงโฆษณาเนี่ย ใน TikTok นะ มันได้กำลังใจ โอ้โหมันได้แค่กำลังใจเหรออาจารย์ สิ่งที่มันได้จริงๆคืออะไรอาจารย์ก็ยอดวิวไง ถ้าเราต้องการคนดูหลักแสนหลักล้านแบบง่ายๆคุณต้องยิงโฆษณาแต่ถ้าคุณไม่ยิงโฆษณาคุณไม่เสริม budget มันเข้าไป มันมันคนดูน้อยจริงๆนะโดยเฉพาะช่วงเริ่มแรกนะอาจารย์ครับเรายิงโฆษณาไปปุ๊บเนี่ยคนดูเยอะคนดูเยอะเราได้ยอดขายเยอะเหรอฮะไม่ได้ ไม่ได้เอาไม่ได้แล้วเรายิงไปทำไม มนุษย์อะ ไม่ได้ขับเคลื่อนการใช้ชีวิตด้วยเงินในกระเป๋านะเราขับเคลื่อนการใช้ชีวิตด้วยกำลังใจนะดังนั้นเนี่ยกำลังใจอย่างเช่นทำคลิปไปมีคนดูทำคลิปไปเป็นมีคนคอมเมนต์อันนั้นคือสำคัญที่สุดเข้าใจไหมเรายิงโฆษณาเพื่อช่วยในเหตุการณ์นี้ฮะข้อที่ห้าข้อสุดท้ายฮะ TikTok เนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างยอดขาย ถ้าเราอยากสร้างยอดขายด้วย TikTok เราต้องติดตะกร้าเข้าไปเป็น TikTok Shop เราต้องให้เขาแอดไลน์เข้ามาให้ได้มันจึงจะสร้างยอดขายได้แต่ TikTok เกิดมาเพื่อสร้างแบรนด์และสร้างตัวตน ใครที่ต้องการให้สปอตไลท์ลงหัวใครที่ต้องการแบบไปไหนมาไหนแล้วมีคนรู้จักจริงๆมันไม่ได้หมายความว่างั้นนะแต่มันหมายความว่าทำคลิปแล้วมีคนดูเยอะขายของแล้วมีความน่าเชื่อถือ TikTok เนี่ยช่วยคุณได้จริงๆนะฮะก็หวังว่าวันนี้ห้าเทคนิคเนี้ยกับการทำ TikTok เนี่ยจะช่วยให้คุณทำ TikTok ประสบความสำเร็จและมีคนดูได้มากขึ้นยังไงวันนี้ผมอาจารย์ตรีขอบคุณทุกคนนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทักถามในคอมเมนต์ได้ ไลน์แอดมาถามได้ยินดีช่วยเหลือทุกประการครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ อาจารย์คะไม่มีพื้นฐานไม่มีสินค้าเรียนคอร์สที่ thebiz ได้ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ อธิบายง่ายๆนะ หลายคนชอบถามคำถามนี้ คือเราเนี่ยโฟกัสเรื่องการสอนมือใหม่อยู่แล้ว ตัวผมเองเนี่ยผมชอบสอนมือใหม่เป็นที่สุด เราจะเริ่มตั้งแต่หาสินค้านะฮะ เขียนคอนเทนต์ ยิงโฆษณา สอนออกแบบแบนเนอร์ เรียกได้ว่าครบถ้วนหลักสูตร แถมยังมีการ test market ซึ่งเป็นการทดสอบตลาดที่จำเป็นที่สุดในการเรียนอีคอมเมิร์ซ ดังนั้นเนี่ยคำว่ามือใหม่เนี่ยจริงๆเราไม่มีหรอก แต่แค่คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรจึงถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้วิธีการหาสินค้าที่ถูกต้อง รู้วิธีการใช้ Keyword Planner รวมถึงยิงโฆษณาเป็นครบถ้วนเนี่ยแล้วมาเปิดคอมลุยกันต่อหน้าเลย สาม วัน มีพี่เลี้ยงประกบ ผมเชื่อว่าคุณต้องทำได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าพร้อมก็ทักไลน์ at thebiz แล้วลองสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ